กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนที่ดินตาบอดหาทางออกยังไงดี สวัสดีครับพี่วัดแหมได้ข่าวว่าแม่เพิ่งให้ที่ดินมาไม่ใช่เหรอทำไมมานั่งทำหน้าตาหงอยอย่างนี้ล่ะครับ
ก็ใช่นะสิเพิ่งได้มาเนี่ย แต่ว่าเป็นที่ดินไม่มีทางออกถนนเลยอ่ะโดนที่คนอื่นล้อมรอบไว้หมดด้าน ไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ยโอ้ยกุ้มใจ
เอาแบบนี้ก็ที่ดินตาบอดนะสิ ลองไปคุยกับเจ้าของที่ข้างๆ ให้เขาเปิดทางให้เราไหมล่ะ
ใช่แล้วค่ะ กรณีที่ดินของเราเป็นที่ดินตาบอด แต่เราต้องการให้มีทางเข้าออกไปยังที่ของเรา เราก็ต้องไปคุยกับเขา เพื่อขอให้เขาเปิดทางให้ได้ไหม โดยเราก็อาจจะเสนอค่าเช่าตามความเหมาะสมด้วยถ้าเขาต้องการ แต่หากคุยแล้วไม่ได้ผล สามารถติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัด เพื่อขอคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้